สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูบีในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะครูบีก็จะสอนเรื่องสระอือที่มีตัวสะกดและสระอือที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ครูบีก็มีคลิปการสอนนะคะ เรื่องสระอือที่มีตัวสะกดและสระอือที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
ค่ะจากที่ได้ดูคลิปเป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนก็สามารถนำความรู้นะคะที่ได้ไปทำใบงานนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถทักมาหาครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย